สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพญาครุฑเขาควายเผือกหลวงพ่อเชยวัดท่าควายหลังจานยันนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับแหวนรุ่นแรกหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะครับปี2494เนื้อเงินลงถมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปี2543เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี2484เนื้อเมฆพัดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนนท์วัดหนองโพปี2480เนื้อฝาบาทมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อสุดใจวัดพระเกศธรรมชนารามบล็อกนิยมปี2500เนื้อทองแดงกะไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญศาลาวัดคลองเตยในรุ่นแรกปี2474เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น2หลวงพ่อแขกวัดบางป่าปี2495เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญยอดขุนพลหลังพอปลอปี2534เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นดารากาชาติทูลเกล้านะครับปี2535เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับพระเครื่อง3มิตินะครับได้นำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีพระเครื่องถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานของเรานะครับรวบรวมข้อมูลนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook และ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเรานะครับวันนี้นะครับผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ